สวัสดีครับ วันนี้พามา ดูแมคโครนะแคท แมคโครแคทนะครับ 320นะครับ วันนี้ก็ หลังจากที่คลิปมันไปหลายวันนะครับ ผมก็เลยมาลง แต่วันนี้จะมาอีกหลายคัน เพราะว่าเขาเอามาทำงานนะครับ ผมก็เลยมาขอไม่ได้ขอครับ เพราะว่าถอวันนั้นแล้ว ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ การทำงานของแมคโคร จะมีอยู่4คันทำงานด้วยกันนะครับ5คันครับ วันนี้มา5คันมาถ่ายดูหน่อย นี่นะ อันนี้ก็แคทอันนี้ก็ อันนี้ทำงาน อันนั้นก็เป็นโกเบโก้ SK 200นี่จะเป็น แต่ตัวนี้จะเป็นซันนี่นะครับตัวนี้จะเป็นซันนี่ จะเป็นแบบ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ